ครับ สวัสดี FC บ่าวเติงเบิดสุผู้สุคนนะครับ ครับ มื้อนี้ก็ได้เวลาหว่านปุ๋ยแล้ว เข้ากรมแล้ว หว่านเอาฮวงบาดนี้ อันนี้ก็เป็นปุ๋ย ลองปุ๋ยใหม่ครับพี่น้อง เป็นสูตรนี่ลองเบิ่ง ปกติใช้สูตรเสมอ 15 15 15 อันนี้มาเปลี่ยนเป็น 15 5 25 ลองเบิ่งครับพี่น้อง ว่ามันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวตอนเอาฮวงเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ อีกรอบหนึ่ง